ชาวพังงาบุกให้กำลังใจผู้ว่า หลังสั่งโยกพ่อเมืองถึงกับหลั่งน้ำตา เผยผลงานทำเพื่อพังงา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ประชาชนทุกภาคส่วนกว่า ห้าร้อย คนค่ะ พร้อมดอกไม้ร่วมให้กำลังใจนายสุพจน์รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวง สำนักงานปลัดกระทรวง ท่ามกลางผู้มาให้กำลังใจ ได้มอบช่อดอกไม้ทั้งภาคประชาชน หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ แน่นศูนย์ราชการค่ะ ซึ่งมีการชูป้ายให้กำลังใจในการแก้ไขปัญหาของประชาชนที่ทางภาครัฐ นำโดยท่านผู้ว่าได้เร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็วค่ะ ขณะที่ทางด้านนายทวีแพรใหญ่ นายกสมาคมเรือประมงจังหวัดพังงา นายกันทัศน์ กุลวานิช ประธานหอการค้าจังหวัดพังงา ร่วมกับมูลนิธิวัดเขาหลัก ชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดพังงา สมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดพังงา ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สภาอุตสาหกรรม เขายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย อนุเคราะห์โปรดพิจารณาทบทวนการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูง สังกัดกระทรวงมหาดไทย นายสุพจน์รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ซึ่งมีผลงานการปรับผังเมือง จังหวัดพังงา เพื่อเป็นเมืองเศรษฐกิจ การปรับปรุงระบบคมนาคม เส้นทางการขนส่ง เพื่อรองรับสนามบินตำบลโคกกรอย การบริหารจัดการท่องเที่ยว ควบคู่การเกษตร ศึกษาแนวทางสร้างท่าเรือน้ำลึก ฝั่งอันดามัน เพื่อรองรับการท่องเที่ยว และพัฒนาจังหวัดเพื่อรองรับแลนด์บริดจ์ทำให้องค์กรต่างๆมีความคิดเห็นตรงกันว่า หากมีการโยกย้ายจะส่งผลในการพัฒนาจังหวัดขาดความต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้นายสุพจน์รอดเรือง ณ หนองคายได้กล่าวว่า รู้สึกขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจ ตนรักพังงา รักพี่น้องชาวพังงา พังงาเป็นเมืองสงบ ตนเองเห็นศักยภาพจังหวัดพังงา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว สนามบินพังงา ที่กำลังจะสร้างเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ท่าเทียบเรือขนาดใหญ่ที่ทันสมัย โรงพยาบาลชั้นนำ ด้วยนโยบายน้ำไหล ไฟสว่าง ทางดีไม่มีแหล่งอาชญากรรม ตนอยากเห็นจังหวัดพังงามีการพัฒนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆคนที่มาให้กำลังใจในครั้งนี้ นายสุพจน์รอดเรือง ณ หนองคาย เข้าดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน โดยเหลืออายุราชการอีก สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบ วันค่ะ News24 สถานีประชาชน นายพงศักดิ์ประทีป โกอู แอดผู้สื่อข่าวจังหวัดพังงา ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน